นี่นะครับบ้านสไตล์ทรงโมเดิร์นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันก่อนนะครับ นี่โซนหน้าบ้านนะครับ ต้นหมากครับ นี่หน้าบ้านนะครับ นี่ต้น ไอ้ลืมแล้วครับไม่รู้ต้นอะไรครับ โป๊ยเซียนครับ มีบอนไซครับผมปลูกเองเลี้ยงเองครับ นี่ก็บอนไซครับ มีโซนหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโซนหน้าบ้านก่อนนะครับ ผมชอบที่สุดคือต้นจันผาครับเยอะมากครับ นี่ครับ ต้นดาวเรืองต้นไทรต้นข่อยต้นเยอะไปหมดครับ นี่ดาวเรืองครับจันผาครับต้นยังเล็กอยู่ครับผมปัก มีต้นจิกน้ำ โอ้ยเยอะแยะครับ ไปดูทางทิศตะวันตกกันก่อนนะครับ นี่ต้นคริสติน่า นี่โซนข้างบ้านทางทิศตะวันตกนะครับ มันถ่ายโทรศัพท์มันต่ำครับนี่ด้านด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่ต้นมะเขือค่อย ต้นตะไคร้อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตะไคร้ ตะไคร้ นี่ต้น มะลิป่าครับ มีต้น เลลาวดีครับต้นมะเขือค่อยใบลา ใบลาใบโหระพาผักชีฝรั่ง พริกมะละกอเยอะแยะครับผมปลูกไว้ นี่หลังบ้านครับหลังบ้าน มันมืดครับตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วครับ ผมรีวิวให้ดูนะครับโอ้โหมืดมากครับหลังบ้าน มันมันย้อนแสงด้วยครับอ่าเนี่ยครับหลังบ้าน นี่พริกต้นใหญ่มากครับ นี่หลังบ้านนะครับ นี่หลังบ้าน <laughs> ผมขังกุ้งไว้นะกุ้งตกกระพงครับ เป็นเหยื่อสดครับ มาดูข้างบ้านครับ นี่ต้นข้าวหม้อแกงลิงครับสวยมาก นี่ต้นพยุงนะครับ พยุง นี่ต้นกล้วยนะครับเป็นกล้วย น้ำว้าครับ นี่โซนด้านข้างครับ ทางทิศตะวันออกนี่คอกหมาครับเมื่อก่อนผมเลี้ยงพิทบูครับผมให้เขาไปแล้วครับบ้านมันไม่มีรั้วครับไม่อยากขังมันไว้ในกรงครับ เลยให้คนที่เขาดูแลดีกว่าไปครับ นี่ทางทิศตะวันตกตะวันออกนะครับ นี่ต้นมะยมครับดาวเรืองเต็มไปหมดครับ นี่ บันไดทางข้างบ้านนะครับเพราะว่าต่อไปผมจะสร้างโรงรถตรงนี้ครับ นี่เป็นบันไดทางข้างบ้านครับ ไอ้ป้ายไวนิลนี้ผมปิดเพราะว่ากันแดดครับผมวางคันเบ็ดไว้ตรงนี้นะครับ ไปครับ นี่บันไดหน้าบ้านครับนี่ประตูครับ นี่เป็นไม้นะครับ โครงเป็นเหล็ก ตัวเป็นไม้ไม้ไอ้ไม้ลักเขานะครับ ประตูเนี่ยผมชอบมากครับ นี่สั่งทำพิเศษครับดูครับ ไม่ไม่หวั่นเลยครับ นี่คันเบ็ดทั้งหมดของผมครับ งานชุดหน้าดินนะครับ ไปครับไปดูข้างในกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวระบบไฟผมจะเปิดให้ตอนกลางคืนนะครับนี่โซฟาครับนี่เป็นห้องโถงครับนี่ทีวีครับ หกสิบห้านิ้วครับลำโพงครับชุดเครื่องเสียง นี่ประตูห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนะครับ หม้อแปลงไฟนะครับ มือล็อกประตูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเผื่อจะเป็นไอเดียของใครหลายๆคนนะครับ นี่ครับ ล็อกแล้วครับ ไม่ขยับเลยครับแล้วกดลงเปิด เดี๋ยวระบบไฟผมจะเปิดให้ตอนกลางคืนนะครับ นะครับมาดูห้องแรกครับนี่ห้องของ ลูกชายครับดูเลยครับ ของเล่นครับ นี่เป็นอุปกรณ์ตกปลาชุดเหยื่อปลอมแล้วก็อุปกรณ์หน้าดินในกบนะครับ นี่ผมให้ พวกน้องๆไปไม่ต่ำกว่ายี่สิบคันนะครับแต่เป็นคันไม่แพงมากครับถูกๆหลักร้อยครับลอกก็หลักร้อย นี่เป็นห้องแรกนะครับ นี่ดูฝ้าห้องโถงครับ ไปดูห้องที่ลูกชายนอนอยู่ครับ <coughs> มันมืดครับเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงครับ ครับตื่นแล้วครับตื่นแล้วปิดนะครับต้องปิดเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูตอนกลางคืนนะครับนี่ห้องสองนะครับ นี่เป็นช่องกลางทางเดินครับเป็นบานสวิงนะครับ มือจับเนี่ยผมจะซื้อต่างหากนะครับเป็นสแตนเลสมาใส่ครับห้องนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ เก็บอุปกรณ์ตกปลาทั้งหมดครับ ในห้องครัวนะครับ นี่ครับชิงครับตู้เย็น ประตูหลังบ้านครับประตูหลังบ้านก็สวยครับ นี่ครับ เป็นเหล็กนะครับไม่ใช่ไม้ราคาห้าพันครับ มาดูชุดเคาน์เตอร์ชิงครับ นี่ครับนี่เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสองหลุมนะครับแล้วก็ที่พัก นี่เป็นบานเดียวนี่บานคู่นี่เป็นลิ้นชักนะครับ เก็บจานเก็บช้อนเก็บ ส้อมนะครับได้หมดครับ ตรงนี้ผมทำเป็นสองชั้นนะครับ ไว้วางของได้หมดนะครับ นี่ครับนี่ตัวดูดอากาศครับ ตัวนี้เป็น นี่ครับ ลุดขึ้นไปครับไม่ใช้ครับ แก๊สเป็นระบบขวางนะครับ นี่ครับเป็นกระจก คิ้วสแตนเลสผมชอบมากครับทั้งหลังเลยครับไม่ว่าจะขอบข้างนอกอะไรนะครับผมใส่ติดคิ้วสแตนเลสหมดครับ ปลั๊กไฟผมก็จะใช้แบบ ที่สูงนี่ผมจะไม่ใช้ไอ อะไรเขาเรียก กันเด็กนะครับที่มันมีข้างในครับ ถ้าไม่ใช่ปลั๊กคือจะเสียบไม่เข้าครับไม่ว่าจะเอาเหล็กเอาอะไรแยงไปมันก็จะไม่เข้าครับที่วางต่ำๆนะผมจะใช้หมดครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับสวยกว่าสีขาวนะครับแพงกว่าครับ นี่กระเบื้องครับในบ้านกับในห้องครัวไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับกระเบื้องในบ้านครับ บัวผมก็ชอบมากนะครับชอบเป็นพิเศษครับบัวครับมันเป็นบัวสองขอบนะครับมันจะแพงกว่า ธรรมดาเยอะนะครับ นี่ครับ หนึ่งขอบสองขอบแล้วก็ขอบล่างสามขอบนะครับมันจะแพงกว่า ธรรมดาครึ่งต่อครึ่งครับนี่ผมซื้อมาเส้นหนึ่งสองเมตรกว่าประมาณ สามร้อยยี่สิบครับแพงมากครับ ปลั๊กไฟก็ใช้ได้ครับ มาดูห้องน้ำครับ นี่ครับผมชอบมูเซตครับ มูเซตเล็ก มูเซตใหญ่ครับ นี่กระจกนะครับ ครับ เพื่อแยกนะครับโซนแห้งโซนเปียกปลั๊กบัวครับเป็นบัวปลั๊กเล็กปลั๊กใหญ่ครับ นี่ครับที่วางสบู่ แชมพู แปรงสีฟันนะครับ นี่ชุดในตู้นะครับ ประตูนะครับ นี่กระจก ล้างอ่างล้างหน้าครับนี่ครับเป็นสแตนเลสนะครับราวแขวนผ้าครับ นี่ครับ เป็นลิ้นชักครับ เดี๋ยวผมเปิดก๊อกบัวให้ดูนะครับ นี่ขึ้นด้านบนนะครับ อ่านี่ครับ น้ำก็กำลังดีครับไม่แรงไม่ไม่เบาครับ กดตัวนี้ลงล่างนะครับนี่ครับอ่าตัวนี้เป็นก๊อกบัวเล็กครับ นี่ ติดครับติด นี่ห้องน้ำนะครับ มูเสตผมจะปูแบบนี้นะครับรอบเลยครับแล้วก็มีตัวใหญ่ ขึ้นลงครับ ประตูห้องน้ำครับ ทนน้ำครับ เดี๋ยวไปชมต่อตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนกลางคืนให้ดูนะครับ นี่ครับมาดูตอนกลางคืนครับ ไฟหัวเสาครับ ดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ นี่ครับนี่ตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มครับ เดี๋ยวดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าพลาสติกนะครับของ เอส ซี จี นะครับช้างครับ แต่ราคาจะสูงนิดนึงครับมันสวยครับ ฝ้าชายคาสวยมากครับ แถวนี้บ้านผมเนี่ยครับหลังแรกเลยครับที่เรามาใช้ครับมันแพงครับและดูดิครับรอบบ้านนิดเดียวเองครับ สี่หมื่นแปดครับ นี่ตูหลังบ้านครับ ดูรอบบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูระบบไฟด้านในนะครับนี่ผมให้ดูระบบไฟนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ไฟเยอะที่ไหนจิ้งจกแมงเยอะที่นั่นครับ ดูครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในผมปิดไฟไว้ครับ ไฟเยอะมากครับสวิตช์เต็มบ้านเลยครับนี่หน้าบ้านนะครับนี่ประตูครับ ไปครับไปดูด้านในกันครับ
จระเข้ให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบ ไปแล้วครับ
นี่ครับแผงไฟครับ
พี่นาดีโชว์ว่ายน้ำแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้วเป็นจระเข้นะว่ายน้ำเป็นจระเข้
นี่เป็นโคมไฟนะครับ
นะ
ใช้รีโมท
น้องบีมเป็นชาละวันน้องบีมเป็นชาละวัน ไปแล้วครับชลวันไล่จระเข้ไปแล้วครับโอ้โห
นี่ครับ มีหลายแสงหลายสีครับ
โอ้ยจระเข้แล้ว
โคมไฟตัวนี้มีสามสีนะครับ
ใช่ใช่ใช่หมอจระเข้เขาจะมีไม้ไง อาปากจระเข้อาปากอาปากอ่า เจ เอฟ ซี เจ เอฟ ซี ด้วย
แล้วก็ปิดนะครับใช้รีโมทปิด
มาครับหมอจระเข้ตอนนี้ป้อนป้อนจระเข้กลับแล้วครับโอ้โห
ตัวนี้เป็นไฟหลบในนะครับ
อ่าหมดเวลาแล้วครับเด็กๆขึ้นมาได้เดี๋ยวเราจะไปที่พักและเลคเฮเว่นอ่ะไปอุ้ยน้องๆระหว่างที่เราเล่นน้ำตกดูสิ
อ๋อ
นี่มันตัวอะไรตัวเงินตัวทองเนี่ย โอ้แลบลิ้นด้วยบีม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 
นี่ไฟรอบๆ
ดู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 
นี่เป็นไฟหลบในครับเดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อนนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ยดูดิดูเดินดูเดิน ดูเขาจะไปไหนนะ
อ่านี่ครับ
ป๋าตามไปดูที่เขาไปไหนนะ
นี่ครับรีโมทเหมือนกันครับไฟซ่อนซ่อนไฟไฟหลบในครับ
เขาไปหา
เปลี่ยนได้ทุกสีตามรีโมทเลยครับ
เดี๋ยวน้องๆดูสิ เขาจะไปไหนเขาจะไปไหนดูสิ
นี่สีแดงครับ
ไปแล้วค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มันมีสีเดียว แล้วก็
แลบลิ้นแลบแลบ
เปลี่ยนไปเองได้ได้ทุกสีเลยครับ
เด็กๆมามองเด็กๆมามอง
แบบ เร็วแบบช้า
บีมแลบลิ้นยังไง แลบแลบ เหมือนงูอ่ะ เออแลบลิ้นเหมือนงูบีมบอกโอ้ ไม่กลัวคนเลยเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยอ๋อ เอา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 ถอยหลังมาแล้วบีมเอามันมาหาบีมแล้วเนี่ย
เปลี่ยนไปตามที่เรากดเลยครับ
บีมเอาอะไรมาให้เรากินหน่อยสิบีม ลิ้นยาวมากเลยอะบีม บีมเห็นเราไหมบีม นี่มัน นี่มันไม่กลัวคนเลยนะเนี่ยน้องๆ
เปิดทั้งหมดเลยนะครับ
แต่เราก็ไม่ควรจะเข้าใกล้มันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันกัดเราเอา
นี่ครับ ไฟเยอะมากครับ
เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหน
ไฟหน้าทีวีครับ
ไปหาอะไรกิน
นี่ไฟทางเดินครับทางเข้าครัว
เอา
เปิดให้ดูให้หมดนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไป
นี่ห้องนอน ห้องแรกนะครับ
แล้ว
นี่ครับ
นู่นไล่นู่นแล้วน้องๆโอ้โห
ระบบไฟครับ
ไปไกลเลยว่ายไปจระเข้ตัว
ตัวนี้ก็สามสีครับมันจะเปลี่ยนไปเองครับเปลี่ยนได้แค่สามสีครับ
เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวเราจะนั่งรถกลับนะเราจะไม่เดินฮะเดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน อ่าเรารอรถมาเรานั่งรถกลับเพื่อความรวดเร็วเอาละครับตอนนี้รถมาแล้วเราขึ้นรถก่อน
นี่ครับ ใช้รีโมทกดนะครับแล้วโคมไฟตัวนี้แล้วก็ไฟหลบในครับ
ขึ้นแล้วครับ
เยอะมากครับไฟทั้งบ้านเลยครับ
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูในห้องนอนห้องสองครับเมื่อกี้ห้องแรกนะครับ ปิดไฟหน้าทีวี
นี่แหละครับบรรยากาศในการนั่งรถของเรานะครับนี่พี่นาดีกับน้องบีมนี่
นี่ครับ อ่า มีซ่อนไฟด้วยครับนี่ห้องนอนนะครับห้องสองครับ
นั่งข้างหน้าอ๋อนี่นี่ตรงตรงนี้จะเป็นทางรถวิ่งนะตอนที่เราเดินเราเดินใน
นี่ไฟหัวหัวเตียงนะครับ ไฟหัวเตียงเราปรับได้ครับ นี่ครับ ให้มันขึ้นล่างขึ้นบนลงล่าง ให้สว่างลงล่างอย่างเดียวนะครับกึ่งกลางครับ ไม่ขึ้นบน นี่ครับ นี่ครับของรักของหวงเลยครับรูปพระฉายาลักษณ์ครับ
ใครไม่อยากเดินก็ใช้บริการรถนะครับผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบห้าบาท
ไปดูห้องครัวห้องน้ำกัน
บีมมันไหมบีม ซิ่งมาซิ่งมา
นี่ผมให้ดูระบบไฟตอนกลางคืนครับ อ่านี่ครับห้องครัวครับตรงนี้สามดวงนะครับตรงนี้สามดวง นี่ห้องเก็บของไม่ต้องเข้าไปดูหรอกครับ นาวาสวัสดีครับหน่อยเอามาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆ สวัสดีครับ ในห้องครัว ไปดูห้องน้ำตอนกลางคืนนะครับผมให้ดูระบบไฟนะครับ นี่ครับ เผื่อจะเป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนนะครับ
จอดแล้ว ครับอ้าวขอบคุณครับผม
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
นี่น้องนาวาดูน้องดีมอยู่ครับ
เดี๋ยวเรา
ดูทุกวันครับโทรศัพท์
แต่ดูดิเด็กๆไปทุกที่นะทุกโรงแรมถ้ามีรถเข็นนะจะต้องขอไปนั่ง
ตอนนี้เปิด YouTube ในทีวีได้แล้วครับโทรศัพท์เลยไม่ค่อยแตะ ไปดูทีวีแทนครับเชื่อมต่อ YouTube กับ Wi-Fi ครับ มันจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเผื่อเป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนนะครับ สวัสดีครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวผมไม่กี่วันนี้จะไปตกปลาแล้วครับ
การตลอดสบายไป พี่คนเดิม ไปเราไปกินข้าว พี่โชเฟอร์นี่ขับรถทั้งวันอ่ะ โอ้มีรถทัวร์รถทัวร์คันใหญ่รถทัวร์คันใหญ่โอ้กลางคืนไฟสวยน้องดูสิ โอ้ลมเย็นสบายนี่แหละผ่านสุดยอด
ไอ้น้ำมันมาบ้านเดียว
เย็นมากเอาจอสนิทก่อนอ้าวลงขอบคุณครับผมไปไปมา ทิ้งพี่นาดีไว้นี่แหละพี่นาดีชักช้ารถเขาส่งเราเสร็จเขาก็ไปต่อ ไปเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางไปที่ร้านอาหารเราจะไปกิน